วันนี้นั่งจิบกาแฟแล้วก็มาดูไม้ที่เราปลูกนะฮะนะ อันนี้คือบัวดินครับผมนะ ก็ที่น้าเล็กปลูกหลากหลายวิธีนะ มีทั้งวิธีการเพาะเมล็ดนะเพาะเมล็ดก็กำลังเกิดเพียบเลยนะแล้วก็ ปลูกเป็นหัวนะแล้วก็ปลูกเป็นทั้งต้นนะ แล้วก็ผ่าซีก นะก็ได้ผลกันทุกอย่างนะเกิดหมด สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านฮะ วันนี้ก็ สบายสบายอีกวันหนึ่งฮะนะตื่นเช้ามาเนี่ยโอ้โห ลมเหมือนลมฝนจะตกอ่ะ พัด เอื่อยๆเรื่อยๆมาแล้วก็ ครึ้มด้วยนะ ไม่แน่วันนี้อาจฝนตกอีก เมื่อเช้าก็ไปหาเห็ดก็ได้มานิดหน่อยนะมาเพิ่มเติม ที่เรา หาได้เมื่อวานนะ ก็เป็นการเพิ่มปริมาณกัน ฟรีซไว้ฮะนะยังไม่ทำกิน เดี๋ยววันนี้ก็ จะมาแบ่งปันกัน อีกสักเรื่องหนึ่ง เรื่องของการเปิดช่อง YouTube เนี่ยแหละ หลายคนไม่รู้นะว่า เวลาเราเปิดช่อง YouTube เนี่ย มันแสดงถึงตัวตนแสดงถึง หลักแหล่งแสดงถึงที่อยู่หรือแสดงถึงอาชีพเราได้ด้วยนะ รู้หรือเปล่าว่าการเปิดช่อง YouTube เนี่ยมันเหมือนการเปิดร้านเลยเหมือนการเปิดบ้านหน้าบ้านให้คน มาดูให้คนมา เอ่อ เข้าชมอะไรเนี่ยนะ ถ้าเรามีสินค้าเนี่ย ก็ถือว่าได้เปรียบชาวบ้านเขาเลยเนี่ยเพราะว่าเรา ได้เปิดบ้านให้คนอื่น มาดูกันแบบจะๆเลยนะ มีอะไรบ้างก็ได้เห็นจริงๆ หลายคนอาจจะ ไม่รู้ว่าเฮ้ยสินค้าที่เรามีเนี่ย มันจะมีราคาเหรอ ลองดูฮะ เรามีอะไรลอง search เข้าไปหาในเอ่อ Google อาจจะพิมพ์คำว่าชมรมคนรัก สินค้าตัวนั้นนะ วันนี้น้าเล็กจะพามาดูสินค้าตัวหนึ่งนะที่น้าเล็กมีแต่ยังไม่ได้ขายนะ เดี๋ยวไปดูกันฮะ อ่ะที่ หลายคนไม่สนใจเลยนะบัวดินเนี่ย มันก็จะมีกลุ่มคนที่เขารักบัวดินเขา เล่นบัวดินเนี่ย ก็เป็นกลุ่มๆไป แล้วก็ขายกันแบบโอ้โหมีราคานะ เนี่ยอย่าง บัวดินทั่วไปก็ขายกันแบบ หัวละห้าบาท เห็นไหมฮะหัวเล็กๆเท่า นิ้วมือเนี่ยหัวละห้าบาท เนี่ยแต่ถ้าเราปลูกแบบนี้เนี่ยเห็นไหมทั้งกระถางเนี่ย มีเป็นสิบต้นยี่สิบต้นเนี่ย ก็เป็นร้อยเลยนะ วันนั้นคนที่เขาปลูกส่งขายเนี่ย นะเล็กดูในช่อง YouTube ช่องหนึ่งกันนะฮะ ทางน่าจะเป็นแถวชัยภูมินะ โอ้โหเขา ทำส่งออกเป็นล่ำเป็นสันเลยนะขายออนไลน์เนี่ยแหละฮะนะ ปลูกแค่บัวดินเนี่ย แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์เรื่อยๆนะก็คือ หาสายพันธุ์เพิ่มเติมมาปลูก ปลูกก็ปลูกแบบง่ายๆเพราะบัวดินมันเลี้ยงง่ายไงฮะ ทำแปลงปลูก ง่ายๆเลยโอ้โหถอนขายที ส่งได้หลายหมื่นหลายแสนอะนะ โดยที่ไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมายนะ มัน เลี้ยงง่ายปลูกง่าย จะขายดีก็ช่วงหน้าฝนนี่แหละนะช่วงนี้คือมันออกดอกนะฮะ มันโชว์ดอกแล้วก็จะได้เห็นด้วยเห็นดอกแต่ละสี นะ แต่เราก็ต้องระวังนะถ้าเราจะไปซื้อ อะไรจากเพจต่างๆเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการหลอกลวงนะ บางคนไม่รู้จักเลยบัวดินมันหัวเป็นยังไงหัวขนาดไหน นะ เนี่ยหัวขนาดเนี้ยเนี่ย ที่เขาขายกันเนี่ย หัวละห้าบาทแต่นี่ไม่ใช่บัวดินนะ <laughs> แต่ว่าให้ดูเปรียบเทียบขนาดอะนะ แต่ถ้าเราเลี้ยง เยอะๆเลี้ยงส่งนะอืม แล้วประกาศ ว่าบ้านเรามีเนี่ยทำ YouTube ทำช่อง YouTube เกี่ยวกับเรื่องของบัวดินเนี่ย เขาก็จะขายได้นะ เพราะคนค้นหาเนี่ย เขาจะเปิด YouTube ดู หรือเปิดเพจดูเปิดเว็บไซต์ดูนะ ยิ่งเรา มีตัวตนมีหน้าตาชัดเจนนะไม่หลอกลวงแน่นะ ทำอะไรก็ตามฮะถ้าเราทำแบบสุจริต รับรองว่า ไปได้ฮะ เติบโตได้แน่นอนนะ ธุรกิจที่สามารถทำอยู่กับบ้านได้คือ ขายสินค้าต่างๆนะ ที่เรามีอยู่ เดี๋ยวให้มองไปไกลนะ เนี่ย ต้นนั้นคือมันเลือดนก น้าเล็กก็ปลูกตามริมรั้วริมสวนทิ้งไว้นะนะฮะ นู่นฮะกำลังเกิด เนี่ย เห็นไหมกำลังขึ้นกับต้นมะพร้าวเลย ปล่อยเขาขึ้นไป เนี่ยพวกนี้ก็เป็นสินค้าให้เราได้นะ พอถึงเวลาที่เขาออกลูกนะก็จะออกลูกตามกิ่งก้านของเขาเนี่ย เราสามารถเก็บส่งขายได้ คนที่เขามีคนที่ไอ้คนที่เขาอยากจะปลูกเนี่ยก็มีเยอะ นะ เพราะว่า บางอย่างเนี่ยมันหายาก มันเลือดนก ใครเคยกินบ้าง นะ เดี๋ยวนี้หายากนะครับนะ เพราะน้าเล็กพยายามอนุรักษ์ของเก่าๆเอาไว้เนี่ย พอถึงเวลาเราก็จะได้ เก็บขายได้หรือมันเห็บมันพร้าวมันอะไรเงี้ย นะ ลองดูฮะนะใครที่มีอะไรใน ที่บ้านที่มันมีไม่เหมือนคนอื่นน่ะหรือว่าหายากอ่ะ ลองโพสต์ดูนะลองบอกว่ามีขายอย่างเงี้ย น้าเล็กบอกว่าขายได้แน่นอนครับผม นี่แหละคือการสร้างรายได้จาก YouTube โดยที่เรายังไม่ต้องหวังพึ่งรายได้จาก การสร้างรายได้จาก YouTube นะ ยังไม่อนุมัติแต่เราสามารถที่จะขายของเราได้ นะ ลองดูครับลองดู อ่าน้าเล็กก็มีอะไรดีๆมาฝากกันแบบนี้ทุกวันครับผมนะ อ่ะ มุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้ก็แบ่งปันเรื่องราวของการสร้างรายได้ แบบ สินค้าที่เรามีอยู่ในบ้านของเราเนี่ย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ